สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OH! POR Channel กันอีกแล้วนะครับทุกคน วันนี้แอดก็มีการเสียงใสขึ้นมาอีกหนึ่งระดับนะจ๊ะ ถึงจะไม่สบายหลายวันก็ตาม แต่ตอนนี้ก็ดีขึ้นมากแล้ว ทุกคนระวังตัวใส่แมสฉีดแอลกอฮอล์ล้างมือกันด้วยนั่นเองนะจ๊ะ เวลาไปไหนมาไหนเนาะระวังเป็นหวัดเป็นไข้โควิดนะแอดก็ยังไม่ได้ตรวจแต่แอดคิดว่าแอดไม่น่าจะเป็นนะ ยังได้กลิ่นยังกินข้าวอร่อยอยู่นะ เดี๋ยวก็จะพยายามหาที่ตรวจนะจ๊ะอ่ะจบประเด็นแอดไปแล้ว มาดูประเด็นของโนริซ่าดีกว่า เพราะวันนี้เนี่ยมีข่าวของโนริซ่ามากมายก่ายกองนะจ๊ะที่แอดต้องบอกเลยว่าดีใจมากที่มีข่าวเยอะขึ้นขนาดนี้นะจ๊ะพอน้องก็มีการออกมาปรากฏตัวด้วยล่าสุดเมื่อคืนใช่ไหมที่แบบว่ามาเต้นเพลง When I'm With You กันที่ สนามเด็กเล่นปะหรือยังไงก็ไม่ทราบได้คือมันมีแบบสไลเดอร์มีนู่นนี่นั่น something เนาะกับเหล่าทีม Round นั่นเองนะจ๊ะแล้วก็เต้นกันทั้งทีมนะจ๊ะรออะไรนะทุกคนนะน่ารักมากทั้งพี่แนนนิสพี่อลิสแล้วก็ทุกคนนะจ๊ะอ่ะก็อาจจะมีการมารวมตัวประชุมงานอะไรอย่างอื่นด้วยหรือเปล่าที่นี่ก็เลยมาถ่ายซะเลยเห็นสถานที่สวยน่ารักแบบนี้นะจ๊ะแล้วเพื่อนๆคิดยังไงกันบ้างก็แลกเปลี่ยนความเห็นกันได้นะจ๊ะทีนี้เรามาดูเนื้อที่สำคัญกันดีกว่าก่อนที่จะไปฟังชาร์ตด้วยที่มีความสำคัญมากเช่นกันไม่แพ้กันเรามาดูในส่วนของการที่โนริซ่าของเรานั้นป้ายยาเข้าลัทธิอุ้ยไม่ใช่อันนี้เป็นสิ่งที่ชาวเน็ตเขาแซวกันน้องลิซ่าไปให้ของขวัญนั่นแหละซึ่งเขาก็มีการเล่าว่ามีแฟนๆหรือมีคนสังเกตเห็นจ้าพวงกุญแจของน้องเจวง ENHYPEN น้องเลยมาตอบว่าอ๋อพี่ลิซ่าครับส่งผ่านทีมงานมาให้เพื่อขอบคุณที่ไปร่วมถ่าย TikTok ด้วยกันนะครับซึ่งเขาก็บอกต่อว่าเป็นเรื่องที่ผมเนี่ยอยากจะขอบคุณมากกว่าผมรู้สึกประทับใจมากๆเลยจะดูแลเป็นอย่างดีเลยครับอะไรก็ว่าไปนั่นเองนะจ๊ะแม่น้องลิซ่าของเรานะจ๊ะก็ให้ของที่ตัวเองเนี่ยแทบจะเป็น global ambassador ได้อยู่แล้ว <laughs> ถึงจะไม่ได้มีตำแหน่งนี้เป็นทางการแต่แอดมั่นใจว่าทางโรงงานก็แอบส่งตุ๊กตามาให้เรื่อยๆแน่นอนแล้วน้องก็ซื้อเองอีกตอนนี้ก็เต็มบ้านไปหมดเพราะฉะนั้นก็อุ๊ยถ้าที่บ้านมีที่เก็บไม่พอเราก็ขยายลัทธิไปเลยจ้าเอ้ย <laughs> อาแซวน้องลิซ่านิดนึงนะจ๊ะเป็นคนที่น่ารักมากแกให้ของขวัญน่ารักแล้วผู้ชายก็ยังห้อยด้วยพอคนให้เป็นคนระดับโลกเป็นแอดห้อยทีนึงนะเหมือนเป็นเครื่องรางที่ทำให้เราเต้นไปได้ทั้งวันเลย <laughs> ไปขึ้นคอนเสิร์ตที่ไหนก็ไม่มีเหนื่อยนะจ๊ะคิดถึงพวงกุญแจปุ๊บโอ้โหพลังงานเข้าร่างทันทีทุกคนประทับร่างหนึ่งเข้าใจปะส่วนอีกตัวพ่อคนหนึ่งนะจ๊ะที่เคยร่วมงานกับน้องลิซ่าไปไม่นานนี้เองก็คือพี่เทมทับเทมทองของเรานั่นเองนะจ๊ะก็มีการได้หูฟัง Bose ซึ่งต้องบอกว่าได้เป็นของขวัญอะไรสักอย่างนะจ๊ะในการร่วมงานกันนั่นแหละซึ่งแบบหูฟังราคาหมื่น up จ้าโอ้โหโอ้ my god แจกเป็นของขวัญได้หนึ่งน้องลิซ่านะของเราซึ่งพี่เทมก็มาอัพ IG Story บอกขอบคุณนะลิซ่าที่ส่งแบบหูฟังมาให้ฉันน่ะเสียงดีมากๆเลยเดี๋ยวฉันจะไปลองฟังเดี๋ยวนี้แหละอะไรเงี้ยเขาก็มีการถ่ายรูปลงว่าได้ลองใส่ลองฟังจริงอะไรก็ว่าไปแบบเสียงดีสุดอะไรสุดนะจ๊ะ แล้วก็มีการเขียนลิซ่า expose ด้วยอันนี้เขาเรียกว่ารู้งานนะทุกคน <laughs> ช่วยน้องขายของหนึ่งนะจ๊ะถึงน้องจะขายแทบจะโซเอาเองได้อยู่แล้วนะจ๊ะแต่พี่มาช่วยขายอีกคนนึงก็ช่วยๆกันส่งเสริมการขายกันไปนะจ๊ะพ่อค้าแม่ค้าคู่นี้นะจ๊ะอ่ะจบไปแล้วประเด็นแรกนะจ๊ะมาดูประเด็นต่อมาที่ตอนนี้เป็นที่ฮือฮาพอสมควรเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยเวลาเขาจัดอันดับแรปเปอร์ทั่วโลกเนี่ยน้องลิซ่าของเราก็จะอยู่แบบอันดับแบบยังไม่ได้อยู่top 10 หรืออะไรประมาณนี้ค่อยๆขึ้นมาเพราะว่าเป็นน้องใหม่ในการเปิดตัวเพลงที่ยังไม่ได้แบบมีจำนวนมากเท่าศิลปินพี่ๆหลายๆคนเนาะแต่ว่าล่าสุดจะพอเปิด Alter Ego ได้ไม่นาน ตอนนี้จ้ามีการประกาศออกมาจาก Trap Music World เพจนี้แอดแนะนำให้ไปตามนะจ๊ะเพราะว่าเป็นเพจที่คอยหาข่าวดีๆเกี่ยวกับแรปและซึ่งมันเกี่ยวกับน้องลิซ่าของเราด้วยแล้วเขาก็มีการหยิบสถิติดีๆเกี่ยวกับน้องลิซ่ามาอัพบ่อยมากแอดได้ข่าวดีๆจากเพจเนี้ยเยอะจริงๆทุกคนไปตามไปได้ ซึ่งเขาบอกอัลบั้มหญิงแรปนะจ๊ะที่มียอดฟังมากที่สุดของโลก ประจำเดือนพฤษภา 2025 บน Spotify รายงานจาก Female Rap Charts น้องลิซ่าเป็นศิลปินอันดับหนึ่งจากเอเชีย และอันดับที่ 2 ของโลกจ้า Most Streamed Female Rap Album in May 2025 on Spotify <laughs> ฝึกอ่านนานอยู่นะจ๊ะ อ่ะเขาบอกว่ามีใครกันบ้างเรามาดูกันนิดนึงเอาขอ 3 อันดับแรกนิดนึง Alligator Bites Never Heal นะจ๊ะ ของ Doechii 139 ล้าน Norisa Alter Ego 108 ล้าน Planet Her Deluxe นะจ๊ะ 95.2 ล้าน แล้วก็ไล่ๆๆไปก็จะเจอแม่โดจาแคท Hot Pink ด้วยเนาะ อ่ะ ก็ต้องเรียกว่าแม่โดจาแคทก็ไม่ได้ active มานาน ก็กลับมา active กับน้องลิซ่าหลังจากที่แบบทำเพลง Born Again ก็คงจะมีแบบมีไฟในการกลับมาทำเพลงมากขึ้น แม่ก็เพิ่งกลับมาทำก็ค่อยๆขยับกลับมาบัลลังก์เหมือนเดิม จริงๆ ปกติแม่จะอยู่อันดับ 1 อันดับ 2 3 เหมือนกันนะแม่โดจาแคทเนี่ย พอแม่ไม่ได้ทำเพลงก็หายๆไปบ้างตามปกติตามแบบว่าวงการบันเทิงอะนะเข้าใจไหม เด็กน้องใหม่ไฟแรงอย่างน้องลิซ่าของเราถ้าเกิดออกอัลบั้มต่อไปอีกนะจ๊ะ ก็จะได้ต่อยอด stream ไปได้ ซึ่งตอนนี้น้องลิซ่าถ้าเกิดรวมๆแล้วก็มีเพลง ราวๆ 20 เพลงนะทุกคนนะที่แบบว่าเป็นทางการแล้วก็มีการนับยอด stream รวมออกมาแล้วประมาณ 4,000 ล้านเป็นที่เรียบร้อยนะจ๊ะ แล้วก็อัลบั้ม Alter Ego 1,500 ลาลิสา1,900นะจ๊ะ ซึ่งนั่นทำให้น้องลิซ่าของเราเป็นศิลปินหญิง K-POP คนแรกนะจ๊ะ ที่มียอด stream สูงถึง 1,500 ล้านได้ทั้ง 2 อัลบั้มบน Spotify นั่นเองจ้า และยังไม่พอแค่นั้นนะจ๊ะ เพลง When I'm With You นะจ๊ะหลังจากที่แบบว่าตอนแรกๆปล่อยมาก็เพราะแหละแล้วก็น้องไทล่าแต่ว่าการฟังอาจจะยังไม่เยอะเท่านี้ แต่พอปล่อยท่าทุบสะโพก ทุบโลกให้นี้ให้แตกไปนะจ๊ะ <laughs> เพราะกระแสแรงมากตอนนี้ยอดวิวก็เลยแซงหน้าเพลงอย่าง Fuck Up the World Vixi Solo Version ไปเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็กลายเป็นเพลงจาก Alter Ego ที่มียอด stream สูงที่สุดเป็นอันดับที่ 9 บน Spotify ของน้องลิซ่าจ้า ปรบมือสิจ้ารออะไรนะจ๊ะ ยังไม่พอจะยังเหลืออีกโพลหนึ่งที่ต้องให้อึ้งปากค้างกันนะจ๊ะ โดยโพลนี้เนี่ยเขาชื่อว่า 60 คนดังที่ได้รับความนิยมและมาแรงที่สุดของปี 2025 เลยนะ ก็คือคนดังจากทั่วโลกทุกเชื้อชาติไม่รวม K-POP อย่างเดียวหรืออะไรแล้ว แต่ว่าน้องลิซ่าของเรานะจ๊ะติดอันดับที่ 31 การจัดอันดับคนดังใน 2025 เป็นเอเชียและ K-POP คนเดียวที่ติดอันดับจาก 60 อันดับที่จัดเลยนั่นเองจ้า ซึ่งเขาก็มีการเขียนประวัติต่างๆ แอดอ่านดูแล้วเนี่ยก็เป็นอะไรที่เราค่อนข้างจะรู้อยู่แล้วนั่นแหละอ่ะก็ลองอ่านตามภาพกันเลยนะจ๊ะ ก็คงจะไม่ต้องพูดอะไรเยอะเจ็บคอเนาะ เอาแค่ว่าน้องลิซ่าของเราติดคนเดียวนี่ก็น่าจะปังปุริเย่กันแล้วนั่นเองนะจ๊ะก็แสดงความยินดีกับน้องลิซ่าด้วยที่ยึดชาร์ตทำสถิติทุกวันให้โลกอึ้งกันไปทุกวันจ้าก่อนจะจบคลิปกันไปนะจ๊ะใครที่ใช้แผ่นเสียงWhen I'm with you นะมาทุบเอวกันเยอะๆนะทุกคนนะน้องลิซ่าอุตส่าห์มากระตุ้นกันแบบว่าทุบอกทุบเอวรอบสอง <laughs> อ่ะก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวเจไปก่อนนะจ๊ะทุกคนนะสวัสดีจ้า